ใหญ่เลยเหลืองโอ้โหเลยพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่ง ว่าแม่นงูบาดที่นี่ปาดตัวใหญ่มากค่ะทุกคนอุ้ยหมานคักจ้าอือหมานเจอกันกับช่องคนมักเลาะเนาะมื้อนี้เนาะมาหาแนวกินใช่พี่น้องเห็นหูปลาไหลสิพาทุกคนไปใส่ปลาไหลหรือว่าเอียนบ้านเฮานั่นเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งหูมันสะก่อนว่ามันสิใหญ่สิน้อยเนาะสิน้อยสิใหญ่ก็ใส่คือเก่าจ้ะไปไปเบิ่งไปเบิ่งหูมันเบิ่งเบ็ดเฮาซะก่อนนี่นะคะจะเป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะเบ็ดแบบนี้ล่ะเสือกเอ็นอยากใส่พันอิหยังก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะไปไปกันเลยคนจะเป็นรูปลาไหลเนาะนี่รูเพิ่นนะคะเฮาก็สิใส่ด้วยบัดที่นี้เนาะแป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะไส้เดือนของเรานี่สิเฮ็ดเป็นแงมๆแนวนี้นะคะกับไส้เดือนเนาะเฮาก็สิแหย่ลงไปเลยเนาะจักฮูนไปทางไหนข่อยก็บ่รู้ค่ะอ่ะแหย่เข้าไปเลยนี่แหย่เข้าไปเรียบร้อยนะคะเฮาก็สิมายามนำนำกันเนาะผ่านไปจักสองชั่วโมงจักสามชั่วโมงจังสิมายามเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าลุ้นนำกันจ้านี่มาไฮ่มานาค่ะพี่น้องหากินแบบนี้ล่ะนี่จะเป็นเหยื่อของเราแหย่ลงไปเลยนะคะแหย่ลงไปเนาะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะคะค่ะผ่านไปบ่ถึงชั่วโมงดอกสิพาทุกคนไปยามเบ็ดเอียนที่เฮาใส่ไว้นะคะทุกคนค่ะไปไปยามกันเลยจ้ามาเบิงหลังที่เฮาใส่สุดท้ายเนาะหลังที่สองหลังน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะต้นน้อยๆล่ะแต่ว่าข่อยอยากได้เนาะเป็นสาธรรมศาสตร์เด้อค่ะเป็นสาไก่เถียงเจ้าของเองนะคะทุกคนค่ะนี่แต่ว่าเพิ่นตึงอยู่เด้สายตึงอยู่แต่ว่าจักสิเอ้าคือดึงขึ้นมาอยู่หึหึพี่น้องสายเอ็นข่อยก็บ่ดีบ่ดีได้ข่อยก็บ่กล้าดึงข่อยย้านมันขาดยังอยู่ยังอยู่พี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิดึงขึ้นมันบ่ขึ้นเด้นี่เพราะว่ามันเป็นขี้หินนำทั้งลุ่มก็เลยบ่อยากดึงแล้วก็สายเอ็นข่อยมันก็บ่ดีเอ้าสิเฮ็ดแนวใดนี่บัดหึลงเลยพี่น้องบ่ขึ้นพี่น้องดึงจั่งใดก็บ่ขึ้นขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเฮาสิได้ขุดเบิ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นขี้หินทั้งลุ่มมันก็บ่บ่สามารถที่จะเอาขึ้นได้นะคะอ๋ออืมมันแม่นข่อยซับอันเจ้าของขาดแต่บ่พี่น้อง มือข่อยก็บ่ดีน้ำแน่จังว่าข่อยบ่อยากอันโตบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเป็นหูน้อยๆดอกตัวนี้พอพอดีปีกนะนะนะคะทุกคนค่ะมาลุ้นน้ำกันว่าสิได้บ่นี่หูกับคู่เอาจากเนี้ยมันเป็นขี้หินทั้งรุมพี่น้องเอ้ยก็สิยากแน่สักหน่อยเลยเสือกบ่ได้มาตรฐานพี่น้องบ่กล้าดึงยันมันขาดถ้ามันขาดมามันก็สิไปทางใดล่ะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปยามหูนั่นอยู่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะหึหูขึ้นทางพี่น้องเอาเอาเอาพี่น้องพี่น้องทุกคนคะเห็นแล้วจ้ามาแล้วจ้ามามาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องจ๋าคู่นี้หน่อยนึงแต่ว่าโตเพิ่นมึงเนี่ยพอดีเลยจ้าตัวใหญ่มากสุดยอดมากจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ยอุ้ยเลือดออกเลยป่ะพี่น้องสิพาไปย่ามึงอันอีกหูหนึ่งเนาะค่ะหูน่ะจะหูใหญ่เนาะพี่น้องจ๋าอันนี้หูหน่อยๆนึงถือตัวใหญ่นะคะนี่โอ้ <laughs> มันหวานจ้าลงไปยามรังนั่นกันดีกว่าติดบอดลูกนี่จะเป็นลูกสีใหญ่ๆหน่อยนิดนึงลุ้นกันมีให้กินทุกปีนะคะอยู่นี่บ่ได้เลี้ยงเด้เพิ่นมาอยู่เองสุดสุดก่อนข่อยก็เอาในนี่เอาเพิ่นดึงอยู่ได้ล่ะแต่ว่าเป็นตาเอายากหึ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 แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่แม่นบ่อืมย่านแม่นอยู่เด้อข่อยว่าโอ้โอ้โอเคเห็นตกคือสิหาหม่องต่างกล่องเด้นี่บ่แม่นหยังเด้นี่เนาะเนาะค่ะเป็นจังไดนี่เป็นตาเอาได้อยู่บ่นี่เอาได้บ่อืมยากอยู่พี่น้องข่อยว่าดึงบ่ขึ้นเลยเนาะไปพี่น้องจัดการกันดีกว่าขออนุญาตนะคะทุกคนค่ะ กะสิอยู่ในหม่องแบบอันนี้แน่จักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ มาเริ่มกันเลย ถ้าแม่นเบ็ดข่อยดีนี่ข่อยดึงเอาเลยพี่น้อง ข่อยย่านเบ็ดข่อยขาดก็มา ขี้หินก็หลายหลายเด้นี่ อุ้ยใส่เดือนแบบหลายเลย มือก็แห้งบาดจ้ะล่ะ อุ้ยเครื่องรุมทำใหญ่มากเลย ลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาสิได้บ่ตัวนี้ ข่อยก็บ่ฮู้คือกันว่าข่อยสิได้บ่ โอ้ยมีแต่อีหยัง จะเกตปักหอย หืม กะ ปาดพี่น้อง มันเลิกแท้ จังได ปาดเลิกแฮง สุดยอดพี่น้อง ดึงก็ดึงบ่ได้เพราะว่าเพิ่นขึ้นเทิงเลย โอ้ยากอยู่พี่น้อง ยากก็สิได้เอาตัวเนาะพี่น้อง จะมันไปทางไหน อืม อาจสิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าพื้นที่เฮามันบ่มีหม้อง ป๊าดพี่น้อง เอายากอีกแล้วหม้องเก่าก็เอายาก ไปว่าแม่นมันสิลงหลุมมันบ่ลงมันขึ้นเทิงอีกแล้ว เป็นจั่งใด คันแม่นมีปิงนี่ยากอยู่ใครแน่มันบ่มีปิง คันมันมีปิงนี่บ่กล้าเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าแช่น้ำโดนปานนี้เอ้า ไปไสล่ะ รูมันไปทางไหนเนี่ย ฮะ เอายากคักพี่น้อง เอาไปเลยบัดนี้นี่ข้อยสิขุดน้ำแนวใด ขุดเสาเถียงข้อยสิบ่หลุดออกบัดนี้ โอ้มันไปเลยพี่น้อง ป๊าดอีโธ่ ขุดลัดสิบ่ ขุดเสาเถียงกับของเลยล่ะพี่น้องเอ้ย จะจากหัว โอ้ย จำเลยพี่น้องเป็นตาได้บ่นี่นะ พี่น้อง ข่อยมีความหวังเลยเด่น มันเอาแบบยากเลยมันเป็นขี้หินมันดึงบ่ได้ แต่ จักมันไปทางใดข่อยก็บ่รู้ เอา วังหันมันคือไปพูน โอ้ยมีโอกาสขาดทิ้งด้วยพี่น้องเพราะว่า เสือกคนมันยังบ่ดีเอาวังหันมันคือไปพูนบัดนี้มันคือไม่พี่ ใส่เวลาในเด้อค่ะพี่น้องนิดนึง ก็ยังหาอันทางอัน อันนี้ข่อยไปบ่ทันเห็นอยู่ โอ้ยมาพี่ผู้หนึงก็ขุดลาดพุ่นผู้หนึงก็ป้าทางพี่ ก็บ่ลงน้ำซะเนาะพี่น้อง คันลงน้ำยังสิพอไข่อยู่ด้วยนี่เนาะ อึ๊บ อืมบักหอยระวังบาดมือเด้อเพราะว่าบาดมือไปแล้วเทื่อนึง บาดมือนี่เจ็บมากเลยนะ ก็หวังว่าให้มันสอดออกมาทางนอกได้เดียวนี่พี่น้อง มันสอดออกมาสิพอได้ พอสิได้ดึงขึ้นเลยฮะนะ อืมขี้ดินดากบ่ไหวคักเด้อ มาคักมาแน่แท้ขี้หินหอบ คันดึงก็ขาดเลยที่เราพี่น้อง ขาดนะเนี่ยแบบนี้เอ้ยอะไรอ่ะ มันเป็นบ่อแล้วบ่พี่น้อง ใส่เวลาบักคักแหม่พอสิ อุ้ย อุ้ยหางใหญ่แฮงทุกคนหางใหญ่แฮง โอ้ยสิได้บ่นี่ เบ็ดก็แฮงบ่ดีอยู่เบ็ดน้อยๆหมากน้อยๆ พี่น้องคะ เจอตัวแล้วป๊อดหางใหญ่แฮง พี่น้องคะพูดพู คันเอาขึ้นได้ เดี๋ยวหาจังขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเดี๋ยวรุดลงน้ำเดี๋ยวสิบ่ได้ค่ะ ป๊าดอีพ่ออีแม่โอ้ ป๊าดพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวขอยสิเอากล่องไปตั้งไว้ทางนอกเด้อค่ะพี่น้องค่ะทาข่อยอยู่นอกเด้อเพราะว่ามันอยู่ในนี้มันคับแคบแห้งเดี๋ยวพี่น้องเถอะ อันนี้เนาะ ป๊าดเอาขี้ต้มท่าหัวเจ้าของอุ้ยพี่น้องเจอตัวแล้ว ตัวบักใหญ่ใหญ่มาก เดี๋ยวพี่น้องค่ะเบิ่งอยู่นี่เด้อพี่น้อง พี่น้อง ได้แล้ว ตัวแบบใหญ่เลยเหลืองโอ้โหเลยพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่ง ว่าแม่นงูบาดที่นี่ปาดตัวใหญ่มากค่ะทุกคนอุ้ยหมานคักจ้าเออหมานนี่เลยเหลืองโอ้โหเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวบาดที่นี่ ใส่สองหลังกับหมานสองละค่ะ พี่น้องคะหมานคักจ้าอุ้ยสุดยอดมันหมานเดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้น นำกันเนาะไปพี่น้อง นี่ละค่ะพี่น้องคะ ผลงานค่ะสองตัวจ้ามันหมานเด้อจ้า เออ สองหลังใส่สองหลังก็ได้สองตัวค่ะมันมัน กำลังตำหัวสิงไข่เอือบกับอาหารของเรานะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตตำเครื่องแป๊บนึงนะ ตำเครื่องเราจะปิ้งปลาไหลกินนะคะทุกคน ตำเครื่องแป๊บนึงนะ ตำเครื่องพี่น้องเฮ็ดแนวกินกันดีกว่านะคะ นี่ ใส่เครื่องเข้าไปเยอะๆ ใส่เกลือเข้าไป เข้มค่ะ นะคะ ผงนัวใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อย อู้พอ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  นะคะ เดี๋ยวไปปิ้งนะคะ ทีนี้บ่มีรสดีเด้อค่ะ บ่ได้เอามาลืมมื้อนี้ข่อยมาหน้าผู้เดียว มานาคนเดียวกินคนเดียวนะคะวันนี้จุกๆไปเลยนะคะ ไปพี่น้องไปปิ้งกันดีกว่า ยอดน่ากินสมัย ไฟแรงเกินเดี๋ยวจะเอาไฟออกอีก ยอดมากนะคะ เนี่ยเราให้เธอสุกจ้า เนื้อเลย แล้วเริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องค่ะเริ่มเหลืองแล้ว นี่เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องค่ะปิ้งปลาไหลจ้า ตำบักหุ่งแล้วแล้วค่ะพี่น้องวันนี้เหลือแต่ ปิ้งปลาไหลของเรานะคะ ตำส้มตำแบบลาวๆบ้านเรานะคะ กินคนเดียวค่ะดีน่ากินบ่พี่น้องเหลือแต่ปิ้งปลาไหลของเฮาจ้ายังบ่ทันสุกแล้วพี่น้องปิ้งสุกแล้วปิ้งเอียนของเรานะคะ มาเด้อพี่น้องจ้า กินนำกันกินข้าวนำกันข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงนะคะ อืมตาแซ่บคักพี่น้อง เครื่องแบบเน้นคัก หัวซิงไข่แบบจุกๆเลยนะคะ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองที่เก่ามื้อนี้มาหน้าผู้เดียวกินผู้เดียว ปิ้งปลาไหลนะคะขออนุญาตคนที่ไม่กินด้วยนะคะ เฮ้ยกระสุดยอดแซ่บก็อยู่หมองนี้แล้วมีแต่เนื้อบ่มีกลางเนาะพี่น้อง จะแซ่บจะแซ่บหลายจ้า เสร็จแล้ว ปัดไป เครื่องเครื่องรุดนะคะค่ะแซ่บๆนำกันบัดที่นี่แซ่บๆนำกันจ้า เอานำกัน มาผู้เดียวห่อข้าวซ้ำนี่บ่ต้องห่อหลาย กินเบิดนี่ก็ถือว่าคักแล้วเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันอยู่ไฮ่อยู่นาค่ะมื้อนี้มาหน้าผู้เดียวนะคะ ได้ตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลาไหลนะคะใส่เองกินเองพอ อืมมาเด้อค่ะอืม แซ่บๆค่ะ อืมครับ แซ่บหลายค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย